สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาแล้วนะครับวันนี้เบิร์ดนครปฐมนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่แพ้วปวโรมาแบ่งปันให้ FC ได้ศึกษาและสะสมกันนะครับ วันนี้ได้มีหลายรุ่นเลยนะครับ ผมนะใหม่มั่งเก่าบ้างนะแวะเวียนสับ เปลี่ยนกันไปนะจะได้ไม่เบื่อ <laughs> นะ ท่านใดชอบอะไรนะครับ เล็งไว้ได้เลยนะนี่ทีเด็ดวันนี้ผมหยิบรายการนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ล็อกเก็ตนะครับล้อมเพชรวัดกำแพงแสน ปี38นะครับนี่ครับ ปลุกเสกพร้อม เหรียญรุ่นแรกปี38นะครับแจกนะรุ่นนี้คือ สร้างน้อยแล้วก็หายากแบบ มากๆเลยนะครับสร้างน้อยและหายากนะครับล็อกเก็ตนะครับ เนี่ยเป็นล้อมเพชรเนี่ย นะครับออกวัดกำแพงแสนปี38นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครมีเงินก็จะบูชาได้นะตอนนั้นนะ ต้องบอกว่าคุณต้องมีลูกสาวลูกชายอย่างเดียวคุณถึงจะได้นะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่า นะครับ คนที่ได้คือนะครับเทพบุตรนางฟ้านะครับที่นะครับแต่งตัวกันแล้วก็มานะครับร่วมงานนะครับถือพานพุ่มนะครับนะกฐินพระป่านะครับ หลวงปู่ท่านก็จะแจกนะครับ ท่านละหนึ่งองค์นะครับก็คือใครที่แต่งตัวมานะครับนะเป็นนางฟ้าเป็นเทพบุตรนะครับ ก็จะได้รับนะครับสร้างจำนวนน้อยมากๆนะครับ น้อยแบบน้อยเลยนะครับนะผมจำไม่ได้ว่าประมาณ แต่อยู่ที่เรทหลักสิบนะครับนะประมาณ 30-40 ชิ้นนะครับนะ ก็คิดว่าผมเนี่ย อันนี้เป็นอันที่สองที่ได้สัมผัสอันแรกเนี่ยคือตอนนั้นนะ ได้จากอาผมเองซึ่งอาผมนะครับสมัยก่อนก็ คือได้เป็นนางฟ้านะครับที่ไว้มาแสนปี38นะครับก็ได้มาอันหนึ่งนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะเป็นของที่ทรงคุณค่านะครับผมนะอันนี้นะครับ มาแบ่งปันกันดีกว่านะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับ รายการแรกนะครับนี่ครับเหรียญ นะครับ แซยิด89 ปีหลวงปู่แพ้วปี54นะครับเนื้อเงินนะครับนี่ครับสวยๆมีหมายเลขนะครับ2488นะครับ2488นี่ครับ เป็นไงสวยไหมใครเกิดพศนี้นะ2488ถ้า2499เนี่ยอันธพาลทอนเมืองนะครับอันนี้2488นะครับ อันนี้เอา 2,000 นะ 2,000 สวยมากเลยเหรียญนี้ นะครับดูดิใสปริ้งเนี่ยนะครับเอา 2,000 บาทนะครับนะต่อไปลายพระหัตถ์เราสู้นะครับเนื้อทองแดงพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ ให้ดูความสวยของพระก่อน นะครับนี่ นะครับ อันนี้เอาไป700 บาทพร้อมกล่องเดิมนะครับ700 บาทพร้อมกล่องเดิมนะครับต่อไปนะครับลายพระหัตถ์เราสู้เช่นกันเนื้อทองฝาบาท นะครับอันนี้เนื้อทองฝาบาทนะครับอันนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเห็นไหม โอ้โห ทำไมไม่หยิบมาอัดคลิปเมื่อคืนจะได้รวยกันนะ นี่ผิวนะมีเป็นแดงๆนะครับนี่หยิบให้ดู นี่ ผมจะบอกนะครับนี่ นะด้านหลังสวยนะมีด้านหน้านั่นแหละนะมีรอยหน่อยโอ้โหเลขมาโท หวยออกตรงๆไม่ต้องกลับเลย37นะ เอาไป700พอนะครับ ต่อไปนี่ครับ เจริญพรล่างนะครับ819นะครับอันนี้ 1,200 บาทนะครับอันนี้เลข900นะครับเอา 1,500 บาทนะครับนี่ เบอร์900นี่แล้วก็พัดยศนะครับโอ้โห399นะผมซื้อนะแต่หวยดันออก389ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูดิ ยังจะมาแบบเยาะเย้ยกันอีกนี่ผมเห็นเลขสวยผมก็ซื้อลอตเตอรี่ผมไว้นะ399มันออก389ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นผ่านหูผ่านตาแต่ไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่นะครับนี่ อันนี้ผมเอา ไป 3,000 บาทพอเลขสวยด้วย3,000 บาทนะครับนะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตเป็นขออภัยเป็นรูปเหมือนงาช้างนะครับปี53นะครับวัดลังหมันนะครับรุ่นแรกเลย สร้างแค่9ชิ้นนะครับนะเป็นรูปเหมือนนะครับแก สร้าง9ชิ้นนะครับอันนี้สร้างแบบน้อยมากนะครับนี่ดูดิเห็นไหม สวยมากนะครับ นี่ นะครับ อันนี้นะครับ 40,000 บาทนะครับ นี่นะสวยนะ คือ มีรอย เห็นไหมเป็นรอยดำๆนะสงสัยแมงกินงา เนาะสงสัยนะแมงจะกินงาแล้ว นะช้างไม่ยอมแปลงงานะครับ งาก็เลยผุแมงก็เลยกินนะ สงสัย อุ้ย นะครับอันนี้เอา 40,000นะครับหายากนะ1ใน9องค์เนี่ยนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับนี่ครับ คงกระพัน9โค้ดเนื้อทองแดงไม่มีค่ะ มาปิดให้ผมหน่อยแล้ว 45,000ไม่เอาแล้ววันนี้เอา 40,000เนี่ยทีเด็ด limited สุดแล้วนะ 40,000 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะ อันนี้ โอ้โห ทองเกือบ10 กรัมมา9 กรัมกว่านะพระอีก14 กรัม14 9 23 กรัมนี่นะครับ นี่ครับเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดลังหมันนะครับเนื้อทองคำลงยาหมายเลข196นะครับ196เลี่ยมทองร้านพี่ไทยพี่ดูถ้าพี่เลี่ยมปัจจุบันนี้ต้องมี 4-5 หมื่น นะครับพูดไม่เกินจริงด้วยเพราะฝังเพชรอีก2 เม็ดนะครับอันนี้เอา 120,000 บาทนะครับนี่ครับใครที่ชอบนะท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับนี่ครับ ต่อไปนะครับนี่ล็อกเก็ตนะองค์นี้ เอา 20,000 บาทนะครับเป็นล็อกเก็ต นางฟ้าวัดกำแพงแสนปี 2538นะครับพิธีเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับนะ แล้วก็นี่ครับล็อกเก็ตฉากทองนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับสังเกตนะหมึกจะเป็นสีทองนะครับนี่ครับนี่ นะครับเป็นหมึกทองนะครับ นี่อันนี้หลวงปู่ท่านเขียนนะเลข83สีทองเนี่ยจริงๆเลขจะเป็นสีดำนะครับหลวงปู่ท่านเขียนนะครับ <coughs> นี่ สวยๆนะครับนี่ดูดิ เห็นไหมสวยไหม มวลสารจัดจ้านนะครับนี่ครับ สังเกตดีๆนะจะมีเกศาหลวงปู่ด้วย นะครับนี่ เห็นไหมนี่ นะครับ นี่ นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นที่หาไม่ค่อยเจอนะ องค์นี้เอา10,000 เดียวพอพร้อมเลี่ยมเงินล้านพิไทยนะครับ 10,000 บาท นะครับแล้วก็ คุณแผน ตรงนี้สุดจริงนะเกศาหลวงปู่นี่เต็มเลยนะ นี่วัดกำแพงแสนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากนะครับยากจริงๆยากมากไม่ค่อยเจอ นะออกจากวัดไม่กี่ร้อยนะ599 499หรือ599เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปัจจุบันนี้10,000 กว่านะครับองค์นี้ 10,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 10,000 บาท นะครับนี่ครับสวยสมบูรณ์นะครับนะนี่ ต่อไปเหรียญรุ่นแรกปี 2538 นี้นะครับผิวสวยๆเลย อันนี้เอา 9,000 บาทพอพี่นะครับพร้อมเลี่ยมเก่าๆเลยนะอันนี้เอา 9,000 บาทพระผมทุกองค์รับประกันพระแท้นะครับผมนะให้นะครับ 9,000 นะครับ แล้วก็ปกรุ่นแรกเนื้อเงินนะครับนี่ไว้บางแสนปี 47ดูดิ จี๊ดไหมจมูกนี่โหโด่งปี๊ดนะ จมูกนี่ให้ดูนี่เห็นไหม จมูกนี่โด่งๆเลยนะพี่นี่จมูกโด่งๆนะสวยๆเลย นี่ครับ กระแสขึ้นสวยๆนะนี่ 1 ใน 127 เหรียญนะครับอันนี้เอา วันนี้ราคาลงมาเยอะนะแต่ก่อน 20,000 กว่านะครับ 22,000 25,000 นะครับนะวันนี้เอา 12,000 บาทนะครับนี่ครับปกรุ่นแรกนะครับ ไม่ค่อยเจอนะปกรุ่นแรกเนี่ย หายากจริงนะผมบอกเลย 12,000 นะครับหรือท่านใดแบบอยากได้รุ่นแรกของวัดลังหมันปี52นี่ครับ อันนี้รุ่นแรกวัดลังหมันปี52สร้าง300องค์นะครับ อันนี้เอาไปนะ 8,000 บาทนะครับ นะ 8,000 บาทเลี่ยมหนาเตอะเลยนะครับเลี่ยมเงินหรือนึ่งทองนวะนะครับนวะก็สร้างน้อย300องค์นะครับนวะเอานะ เอาไป 4,000 บาทนะครับนวะเอา 4,000 นี่ครับสวยๆนะครับต่อไปสมเด็จรุ่นแรกนะครับนี่เป็นสมเด็จรุ่นแรกวัดกำแพงแสนเลยของหลวงปู่ท่านเลยนะครับมวลสารมากมายนะครับเป็นเนื้อ ขมิ้นนะครับนี่เป็นเนื้อขมิ้น พี่ดูดิมองแบบ ของแท้เนี่ยพี่มองนะ ผมจะสอนยังไงดีนะผม คือของแท้เนื้อมันจะมองผิวเผินๆเนี่ยเหมือนมือเนื้อจะฟูอ่ะแต่จริงเขาแน่นนะนี่นี่เห็นไหม แต่ถ้าพี่แบบมองด้วยตาเปล่าแล้วมันดูแน่นๆนะเดี๋ยว แล้วผิวมันใหม่ๆพี่อย่าไปเช่าเชียวนะนี่ของเก่าปี37อ่ะปีนี้68อ่ะ30 ปีอะพี่ต้องดูนะ นี่ครับอันนี้เอา 10,000 บาทสมบูรณ์มากองค์นี้นะครับสมบูรณ์มาก สมเด็จรุ่นแรกนะครับเนื้อขมิ้นนะครับ รูปหล่อฐานสูงเนื้อนวะวัดลังหมันปี53นะครับ52 52ขอไป52 52นะครับเนื้อนวะนะครับนี่ครับ1 ใน 200เท่าไหร่วะ200เข้า200กว่าองค์นะครับสร้างน้อยอันนี้ก็ 10,000 บาทนะเลี่ยมเงินร้านพี่ไทยสวยมากนะครับนี่ แล้วก็ สมปรารถนานะครับวัดกำแพงแสนปี48อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมแห่งวัดกำแพงแสนนะครับนะ บางคนบอกหลวงปู่ท่านปัจจุบันนี้อยู่ที่ไหนวัดลังหมันครับแต่หลวงปู่ท่านเคยจำพรรษาที่วัดกำแพงแสนตั้งแต่ปี 2502 ถึงปี 2550 ตอนปลายๆนะครับต้องแจ้งนะครับนี่ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับนะ อันนี้เอา 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับเนื้อเงินสร้างแค่120 เหรียญนะครับ สังเกตนะของหลวงปู่ถ้าเป็นวัดกำแพงแสนนะเนื้อเงินสร้างน้อยเพราะสมัยก่อนก็ วัดก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากมายนะครับนะแล้วก็การจองการอะไรก็น้อยนะครับก็เลยสร้างแค่นี้ ต่อไป นี่ ห่วงเชื่อม8รอบหมายเลข7นะเบอร์ เลขอายุเลขวันเกิดหลวงปู่นะครับเนื้อตะกั่วนะครับนี่ครับเนื้อตะกั่วเบอร์7นะ เป็นชุดกรรมการนะครับอันนี้เบอร์7เช่นกันเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับอันนี้เนื้อทองฝาบาทห่วงเชื่อมสังเกตดีๆพระจะสวยนะนี่ครับเบอร์7นะเลขวันเกิดหลวงปู่ท่านด้วย เลขตัวเดียวนะครับนี่นะครับ เนื้ออาปาก้านะครับหมายเลข7นะครับนี่ มี6เนื้อเลยนะครับนี่ครับเนื้อนวะ นะห่วงเชื่อม8รอบหมายเลข7นะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับ ชุดนี้เอา 20,000 บาทนะครับครบชุดคุ้มมากนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เหลือแค่2ชุดแล้วนะครับแค่3ชุดเนาะ เบอร์96นะครับนี่แจกทาน บารมีนะคู่นี้เอาไป 3,500 บาทนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับเบอร์25อันนี้ก็ 3,500 บาท2องค์นะไม่ใช่องค์เดียวนะครับให้คู่เลย นะแล้วก็เบอร์25 26เมื่อกี้25นี่26อันนี้ก็3,500 บาทนะครับนี่คือ 3,500 พี่ได้คู่เลขเดียวกันและเลข2หลักเนี่ยเป็นไงเลขวันเกิดต่างหากนะครับอ่ะ เจริญพรบนผิวลมดำ สนิทนะครับสร้าง196เหรียญนะครับอันนี้เลี่ยมนะโอ้โหเป็นเขาเรียกอะไรนะทองอิตาลีทองอะไรสักอย่างนะทองปลอมนะครับผมนะ อันนี้เอา 3,000 บาทนะครับแล้วก็ สุดยอดรุ่นยอดนิยมโอ้โหนี่เลย หนุนดวงเนื้อเงินนะครับหมายเลข75นะครับนี่ หมายเลข75เลขสวยด้วยอันนี้เอา 8,500 บาทนะครับนี่ นะครับแล้วก็ เศรษฐีนวโกฏวัดลังหมันนะครับ นี่ปี53นะครับเนื้อเงินสร้างไม่เยอะนะหาไม่ค่อยเจอโอ้ยวันนั้นเจอเนื้อทองคำสวยมาก มีเสียนะครับเจ้าของโรงเหล็กแฝนโอ้โหเห็นไหม เขาบอกว่าเบิร์ดรู้ไหมทำไมพี่แฝนเศรษฐีนวโกฏเบิร์ดดูดิ ชื่อก็ดีนะเศรษฐีนวโกฏนี่โอ้โหหันไม้ไปไหนก็ มีแต่ความโชคดีนะครับเนี่ยปี53นะอันนี้เอา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทแล้วก็รุ่นถวายพระเทพนะครับโต๊ะหมู่บูชานะครับวัดกำแพงแสนปี50รุ่นนี้สร้างนะครับและนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระเทพที่พระราชวังสนามจันทร์นะครับเนื้อเงินนะที่ถวายท่านนะครับ รุ่งเรืองนะครับนะ อันนี้ก็เอา 5,000 บาทเช่นกันนะครับรุ่นนี้มีประวัติศาสตร์จารึกดีนะครับนะ ต่อไปนะครับนี่ครับ เหรียญปลอดภัยปี57วัด ลังหมันนะครับที่ระลึกสร้าง นะวางศิลาฤกษ์มหาเจดีย์เอา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทแล้วก็เจริญพร บนนะครับเบอร์60นะเนื้อชุดทอง เป็นบล็อกทองคำนะครับนี่ครับสร้าง 96 หรือ 99 เหรียญนะครับสร้างน้อยนะ อันนี้เอา10,000เดียวนะครับนะครับ แล้วก็นี่ครับ ลายพระหัตถ์เราสู้เนื้อเงิน นะครับหมายเลข612นะครับนี่ครับเอาไป 4,000 บาทพอ นะครับรูปหล่อ100 ปีหลวงปู่นี่แน่นๆเบอร์71เลข2หลัก ออกจากวัด 10,000นะครับ วันนี้ผมเอาแค่ 7,000 บาทนี่ครับ 7,000 บาทเบอร์71ด้วยนะครับนะ แล้วก็อันนี้ครับ582นะครับนี่ เหรียญปั๊มสะดุ้งกลับนะเนื้อเงิน อันนี้เอา 6,000 บาทนะครับ แล้วก็มานี่ครับเฮงๆรวยๆ2เนื้อทองฝาบาท นะครับนี่เนื้อทองฝาบาทออกจากวัดแรกๆนะทำบุญ 5,000 บาทได้รับ1องค์นะครับนี่หรือคือเรื่องจริงนะ อันนี้เอา1,000เดียวพอนะครับ 1,000 บาท ไป นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดที่ชอบรายการไหนนะแคปรูปส่งมาทาง LINE ได้เลยนะครับนะท่านใดที่ FC ใหม่เพิ่งติดตามนะครับ กด add ไลน์ที่เบอร์ผมได้เลย 0853930333 แค่พี่บันทึกเบอร์นี้ที่เครื่องนะมันก็จะเด้งไปที่ไลน์ทันทีนะครับ วันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ EP หน้าจะมีอะไรมา ให้พี่ๆได้ศึกษาและสะสมอีกฝากติดตามด้วยนะครับส่วน EP นี้สวัสดีครับ